ขั้นตอนการเปิดใช้งาน E-Token E-Token เป็นอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยอินเทอร์เน็ตและ Mobile Banking โดยท่านสามารถลงทะเบียนเปิดใช้งานได้ดังนี้ กดปุ่มสีแดงบน E-Token เพื่อเปิดเครื่อง นำรหัสในซอง สิบสอง หลักสำหรับการใช้งาน E-Token กรอกลงในเครื่องและกดปุ่มโอเค หน้าจอปรากฏคำว่า New PIN เพื่อให้ท่านตั้งรหัสใหม่ด้วยตนเอง กดตั้งรหัส หก หลักและกดปุ่มโอเค กดรหัส หก หลักอีกครั้งเพื่อยืนยันและกดปุ่มโอเค หน้าจอจะปรากฏคำว่า Info เพียงเท่านี้ท่านสามารถใช้งานอุปกรณ์ E-Token ได้แล้วค่ะ ท่านสามารถใช้อุปกรณ์นี้ทำธุรกรรมผ่านบริการอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งและ ICBC Mobile Banking ได้สูงสุด สิบ ล้านบาทต่อวัน